ภูเก็ตไม่ใช่เพียงเมืองท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยหาดทรายขาวและท้องทะเลงดงาม แต่ยังคงเป็นดินแดนที่โอบอุ้มมรดกทางวัฒนธรรมไว้มากมาย ในแต่ละชุมชนยังคงมีเรื่องราวและเอกลักษณ์ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ หนึ่งในนั้นคือชุมชนชาวเลราไวย์ที่ยังคงรักษาศิลปะพื้นบ้านอันทรงคุณค่า มวยกาหยง ศิลปะการต่อสู้ผสมผสานการแสดงที่สะท้อนถึงภูมิปัญญา วิถีชีวิตและจิตวิญญาณของชาวเลมาอย่างยาวนาน ชาวเลราไวย์หรืออูลักละโวย มีชีวิตผูกพันกับทะเลมาหลายร้อยปี ทะเลคือบ้าน คือเส้นทางเดินทาง และยังเป็นแหล่งอาหารที่หล่อเลี้ยงผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าสำหรับชาวเลคลื่นลมไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นเสียงดนตรีที่คอยขับกล่อม ฟ้าและน้ำทะเลไม่ใช่เพียงธรรมชาติแต่คือเพื่อนและญาติพี่น้องทุกการเดินเรือทุกการทอดสมอล้วนมีพิธีกรรมความเชื่อและคำสอนที่สืบต่อกันมาทะเลจึงไม่ใช่แค่สถานที่แต่เป็นหัวใจของวิถีชีวิตจากการหาปลาดำน้ำงมหอยไปจนถึงพิธีกรรมบูชาทะเลทุกอย่างสะท้อนความศรัทธาและความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่บรรพบุรุษถ่ายทอดมาจนถึงลูกหลานในวันนี้และภายในวิถีที่เรียบง่ายนี้เอง ได้กำเนิดศิลปะพื้นบ้านอันทรงคุณค่านั่นคือมวยกาหยงศิลปะการไล่ลำที่ผูกโยงกับความเชื่อสะท้อนความแข็งแกร่งความอ่อนช้อยและความศรัทธาของชาวเลราไวย์ ศิลปะพื้นบ้านหลายแขนงในไทย มักเริ่มต้นด้วยพิธีกรรมไหว้ครูซึ่งเป็นหัวใจของการแสดงสำหรับชาวเลราไวย์ก็เช่นกัน ก่อนที่มวยกาหยงจะเริ่มต้นจะต้องมีพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อสักการะครูหมอหรือโต๊ะครูและบรรพบุรุษผู้สืบสานศิลปะแห่งท้องทะเล พิธีไหว้ครูมวยกาหยงจัดทุกปีในวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสี่เครื่องบูชามีหมากพลูดอกไม้ธูปเทียนเหล้าและอาหารทะเลจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบพร้อมดนตรีพื้นบ้านกองปี่และโหม่สร้างบรรยากาศศรัทธาและสมาธิอย่างสง่างาม ทุกการแสดงต้องเริ่มด้วยพิธีไหว้ครูเสียงดนตรีพื้นบ้านดังก้องบรรยากาศศรัทธาและศิลปะหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวการเคลื่อนไหวของนักมวยกาหยงสะท้อนถึงรากเหง้าและภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้เราจะได้รู้จักกับนักแสดงและผู้เล่นดนตรีของชุมชนราไวย์ พวกเขาไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ แต่คือผู้สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ ชิรวัตรกระแสชนทาน สุภชัยบางจาก สมชายดำรงเกษตร ลุงอุแหนนประมงกิจ ลุงแหน่งเกาะลอย ลุงศักดิ์หลักเกาะ ลุงหงีมดำรงเกษตร วีรพลเกาะลอย พวกเขาคือคนในชุมชนที่เติบโตมากับเสียงปี่ กลอง และจังหวะของมวยกาหยง คือผู้รักษาลมหายใจของศิลปะพื้นบ้านให้ยังมีชีวิตอยู่ และนี่คือท่ารำสำคัญของมวยกาหยงที่ถ่ายทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น และต่อไปที่ทุกท่านจะได้เห็นคือสี่ท่ารำสำคัญของมวยกาหยงที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ สามารถท่ารำเริ่มต้นเคลื่อนไหวช้า มือและเท้ากวัดแกว่งราวกับโอบคลื่นทะเล แสดงถึงความอ่อนช้อยและสมาธิ ลักยาว่า ก้าวยาว ผิวไหว แสดงความแม่นยำและคล่องแคล่ว ลักมีล่า ก้มและหมุนตัวอย่างนุ่มนวล แสดงการหลบและป้องกันตัว ยาโนด้า มือและเท้าเคลื่อนไหวราวต่อสู้จริง แต่ยังคงความงดงาม แสดงถึงความเข้มแข็งและภูมิใจของชุมชน คุณลุงจรูญอยากฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ไหมครับ
อยากจะให้อนุรักษ์ไว้ให้ มั่นคง และก็อยากให้อย่าทิ้ง อันนี้เอาไว้เพื่อจะเป็นสิ่งศิลปะของหมู่บ้าน ของอุรักลาโวยไว้อุรักลาโวยก็ไม่มีอะไรหรอกแต่มีอย่างนี้เอาไว้เพื่อป้องกันตัว ก็ให้ลูกหลานช่วยอนุรักษ์ด้วย เพื่อวันไหนผมหรือว่ารุ่นก่อนจะไม่ไม่มีต่อไปก็เด็กรุ่นใหม่ก็ได้อนุรักษ์สอนลูกหลานต่อไปอีก
สวัสดีค่ะ พรหมกาชวัยค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตค่ะ
จะมีแนวทางการส่งเสริมให้กับมวยกาหยงเป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยั่งยืนได้อย่างไรครับ
ค่ะ ในการนี้นะคะ ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะร่วมกับทางภูมิปัญญานะคะ ในการจัดทำองค์ความรู้เรื่องของมวยกาหยง เพื่อที่จะนำเสนอนะคะ ต่อกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ เพื่อขึ้นทะเบียนนะคะ เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะ
มีแนวทางในการสืบทอดให้เยาวชนเรียนรู้และสืบสานหรือไม่ครับ
มีค่ะ ซึ่งในเรื่องดังกล่าวนะคะ เมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็เคยได้มีการนำกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยนะคะ ไปถ่ายทอดให้กับเด็กเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์นะคะ ซึ่งจะมีชาวเด็ก ชาวไทยใหม่นะคะไปเรียนอยู่ด้วยนะคะแล้วก็เพื่อที่เขาจะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมแล้วก็ในเรื่องของศิลปะการแสดงนะคะซึ่งในครั้งครั้งนั้นเนี่ยเด็กๆเขาก็สนุกนะคะที่ที่ที่ได้แบบเหมือนได้ได้ลองนะคะได้ลองแสดงนะคะด้วยตัวเองด้วยนะคะค่ะ ค่ะก็คงจะอาจจะมีความต่อเนื่องนะคะในเรื่องของการจัดทำองค์ความรู้แล้วตรงนี้ค่ะก็จะต้องมีในเรื่องของการร่วมกับทางสถานศึกษานะคะแล้วก็เขาเรียกว่าผู้นำชุมชนนะคะหรือว่าสภาวัฒนธรรมตำบลในพื้นที่นะคะในการร่วมกันร่างนะคะในเรื่องของมวยกาหยงเนี่ยค่ะเป็นในเรื่องของเขาเรียกหลักสูตรท้องถิ่นนะคะโดยร่วมกับทางกระทรวงศึกษาด้วยแล้วก็เพื่อที่จะให้ตรงนี้ค่ะได้มีความปลูกฝังนะคะไปยังเยาวชนรุ่นใหม่นะคะทั้งในส่วนที่เป็นชาวไทย ชาวไทยใหม่นะคะแล้วก็ในส่วนของเด็กชาวไทยที่ปกตินะคะทั่วๆไปนะคะเพื่อที่เขาจะได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็เข้าใจถึงวิถีชีวิตเข้าอกเข้าใจในเรื่องของ วัฒนธรรมนะคะซึ่งเราจะต้องยอมรับซึ่งกันและกันนะคะเพื่อลดในเรื่องของอคตินะคะทางชาติทางด้านของชาติพันธุ์นะคะตรงนี้ลงค่ะ
สุดท้ายนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับการแสดงมวยกาหยงนี้บ้างครับ
อยากจะขอความร่วมมือนะคะในเรื่องของการร่วมกันสื่อสารนะคะทั้งในส่วนของชาวไทยใหม่เองก็อยากจะให้เขาได้มีความภาคภูมิใจนะคะในส่วนของที่เขาได้มีการอนุรักษ์รักษาในเรื่องของมวยกาหยงนะคะเอาไว้นะคะหรือแม้กระทั่งในส่วนของลงเงงเองประมาณนี้นะคะก็สามารถที่จะรักษาได้แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะก็ต้องขอความร่วมมือนะคะกับทางชุมชนนะคะแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่หากท่านมีกิจกรรมนะคะที่มี มีการเรียกว่า มีการจัดให้มีการแสดงนะคะต่างๆตรงนี้ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อนะคะภูมิปัญญาในพื้นที่นะคะไปไปจัดแสดงได้นะคะเพื่อที่จะเป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้แล้วก็ให้เขาได้มีเขาเรียกว่ามีเวทีนะคะในเรื่องของการแสดงออกนะคะตรงนี้ด้วยค่ะ
สำหรับชาวเลราไวย์มวยกาหยงไม่ใช่แค่ศิลปะแต่คืออัตลักษณ์ที่บอกว่าเราเป็นใครและเป็นสายใยเชื่อมรุ่นสู่รุ่น ความภูมิใจในรากเหง้านี้ยังคงสืบทอดในชุมชนทุกคน นี่คือเรื่องราวของมวยกาหยงที่ไม่เพียงแต่เป็นศิลปะการต่อสู้หากเป็นหัวใจของชุมชนชาวเลราไวย์คือมรดกที่เชื่อมโยงผู้คนกับทะเลความเชื่อ และวิถีชีวิตที่ยาวนานหลายชั่วอายุขอขอบคุณชุมชนราไวย์จังหวัดภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร กระทรวงวัฒนธรรม สภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตที่รวมกันสืบสานรักษา และถ่ายทอดอัตลักษณ์ล้ำค่านี้เพื่อให้มวยกาหยงยังคงเป็นแสงสว่างทางวัฒนธรรมและเป็นความภาคภูมิใจของคนภูเก็ตและของแผ่นดินไทยตลอดไป